สวัสดี สวัสดีครับ แม่มื้อนี้เราสิพากันไปไสมื้อนี้
ไปตึกปลา
ไสแหเบิ่งดู
ในแหนี่
ไส
โอ้ก็บ่เอาขึ้นมาบ่ได้แล้วเนาะ
อ๋อนี่นี่มื้อนี้เราสิไปตึกปลากันเด้อครับพี่น้อง แต่จักสิได้หลายส่ำใดเดี๋ยวเรา ค่อย ไปลุ้นกัน แต่แม่เจ้าสิไปหาหยังนะ เจ้าสิไปเก็บหยังเจ้านะ
เก็บหอย
อ๋อ เก็บหอยเชอรี่บ่
เออ เก็บหอยเชอรี่
กับหยัง
หอยจูบ
หอยจูเอาโอเค เดี๋ยว ค่อยเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาฮอด หม้องมันแล้วเด้อ พ่อกำลังแบกแหไปแม่เด้ตามไปแม่นะ
อืมตามไปตามไป
เดี๋ยวผมสิลงกัดด่างก่อน น้ำมัน ใจ นี่สิกัดแถวๆนี้นะครับพี่น้อง
ตึกปลาตึกปลา
จักสิได้หรือบ่ เดี๋ยวค่อย ผมกัดแล้วเดี๋ยวผมค่อยตั้งกล้องใหม่นะครับ
อันนี้ค่ะ
เอาตอนนี้เราก็ กัดด่างแล้วเลยนะครับ ผมกำลังสิตึกกับพ่อ ผมกัดตรงนี้นะ อืม แต่บ่ตึกน้ำลึกครับ เอาน้ำตื้น นี่ แม่ก็ถ่าเก็บปลานะครับ โอ้ตั้งกล้องโคตรเลย กล้องเอียงวะ โอ้แหขาดยังไง
มันโด่งขึ้นนั่นแล้วแหวขาดนั่นแล้ว
ฮะ ใส่ กระโปรงตรงนี้ครับ กินกระทะใช่ไหม ยกเฮ้ยก็คือคุยกันเนี่ย โอ้โอ้ มันจะค่อยอะไรเฮียคืนนี้พ่อเอ้ยเจอปลาใหญ่ให้แต่บ่อยากไล่บันได ถ้าสิถ้าสิไอ้พันปลาเขาบ่ได้สิเตกมันขาดหักลุดไปเลยเหรอ ที่อะไรวะเฮียคืนนี้มันมานะพ่อเอ้ย มันปล่อยแล้วเนี่ย แต่หักมันพันปลาดีเท่าไร ปลาดิ้นมันเกี่ยวเพิ่นเลยได้ นี่แฮกิโลนี่เจ้าคืนนี้พ่อนี่แฮปโลน เจ้าอีสาน การแล้วมัน คือเก่า มันเอง คือ มันไม่ใช่ปลาคือเข้าไป ไปกับตรงนี้ เบ็ด โหเบ็ดแล้วป่าเนาะ บอก โอ้ยเมื่อแล้วพอเราไปเสาเอาพักไปได้เอาไปขาย เอา ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านแล้วนะครับ สิเทปลาลงว่าได้หลายหรือบ่ นี่ครับพี่น้องได้บ่หลายปานใดพอได้กินครับ ประมาณนี้ละเดี๋ยวผมสิเสียหยังกินแม่มื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังกิน ฮะ
แกง